สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะดิฉันพลอากาศตรีหญิงกัญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องวิริยะบารมี ซึ่งพระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงบำเพ็ญมา วิริยะหมายถึงความเพียรหรือความกล้าในการบำเพ็ญเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา เป็นการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์อย่างต่อเนื่องยาวนานในเสียสงไขยแสนกัปจนทำให้ถึงฝั่งคือบรรลุพระนิพพานได้แก่การทำลายอาสวะกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้นไปเป็นสัอุปาทิเสสนิพพานคือสามารถดับกิเลสได้ทั้งที่ยังมีเบญจขันธ์เหลืออยู่ หมายถึงการที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ อันหมายถึงพระปัญญาตรัสรู้อย่างยอดเยี่ยมที่พระองค์ทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง พระองค์ทรงสามารถตรัสรู้ธรรมบรรลุถึงฝั่งแห่งพระนิพพานคือการดับกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้นั้นก็เพราะทรงอาศัยวิริยะบารมีซึ่งเป็นความกล้าหรือเป็นความเพียรในการอุดหนุนหรือสนับสนุนบารมีอื่นๆให้ถึงพร้อมให้เต็มเปี่ยมได้ ถ้าปราศจากวิริยะบารมีแล้วบารมีอื่นๆเช่นทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมบารมีปัญญาบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมีเมตตาบารมีและอุเบกขาบารมีก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จลงได้ วิริยะบารมีนี่เองประคองขันติบารมีและบารมีอื่นๆ ทำให้พระโพธิสัตว์สามารถบำเพ็ญพระบารมีได้อย่างต่อเนื่องยาวนานเป็นระยะเวลาสี่อสงไขยแสนกัปจนถึงความเต็มเปี่ยมและสามารถตรัสรู้ธรรมเป็นพระพุทธเจ้าได้ แม้พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลายก็ได้อาศัยวิริยะบารมีคือบำเพ็ญความเพียรหรืออาศัยความกล้าในการเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาอย่างต่อเนื่องยาวนานจนสามารถทำลายอาสวะกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้ ความเพียรความพยายามสะสมความดีที่มีประการต่างๆเพื่อละคลายกิเลสขัดเกลากิเลสให้เบาบางลงได้เพื่อถึงความหลุดพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะจัดเป็นวิริยะบารมี เพราะเป็นเหตุทำให้ถึงฝั่งคือการดับกิเลสซึ่งเป็นเหตุทำให้ไม่เกิดและไม่ตายอีกต่อไปในวัฏฏะ คำว่าวิริยะแปลว่าความกล้าหรือความเพียรนี้ เป็นไปในส่วนที่เป็นอกุศลก็ได้เป็นไปในส่วนที่เป็นกุศลก็ได้ เพราะความเพียรหรือความกล้านี้สามารถเกิดได้กับจิตที่เป็นอกุศลก็ได้จิตที่เป็นกุศลก็ได้ ความกล้าหรือความเพียรในส่วนที่เป็นอกุศลนั้นก็คือการประพฤติที่ไม่ย่อหย่อนในทางทุจริตทางกายทุจริตทางวจีทุจริตก็ย่อมอาศัยวิริยะเช่นเดียวกัน คือความไม่ย่อหย่อนเกิดขึ้นกับจิตในการกระทำอกุศลตามที่ได้กล่าวมาแล้ว เพราะวิริยะเจตสิกเป็นเจตสิกประเภทปกิณกะเจตสิกเกิดขึ้นกับจิตทุกประเภททั้งในส่วนที่เป็นกุศลและส่วนที่เป็นอกุศล ยกเว้นไม่เกิดกับจิตที่เป็นอเหตุกจิต16ประเภทเท่านั้น ซึ่งได้แก่จิตที่รำพึงถึงอารมณ์ทางปัญจทวารตาหูจมูกลิ้นกาย ที่เรียกว่าปัญจทวาราวัชนะจิต จิตที่เห็นรูปทางตาซึ่งเป็นรูปที่ดีและไม่ดี จิตที่ได้ยินเสียงทางหูที่เพราะหรือไม่เพราะจิตที่ได้กลิ่นทางจมูกซึ่งเป็นกลิ่นที่ดีหรือกลิ่นที่ไม่ดี จิตที่รู้สัมผัสทางกายที่สบายและไม่สบาย จิตที่รับอารมณ์ต่อจากปัญจทวาร คือทางตาหูจมูกลิ้นกายทั้งที่เป็นส่วนที่ดีและไม่ดี และจิตที่พิจารณาอารมณ์ที่ไม่ดี หรืออารมณ์ที่ดีหรืออารมณ์ที่ดีเลิศต่อจากจิตที่รับอารมณ์จากปัญจทวาร วิริยะเจตสิกจะไม่เกิดกับจิต16ประเภทนี้ที่เรียกว่าอเหตุกจิตจิต16ประเภทตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ท่านเรียกว่าจิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุ คือเรียกว่าอเหตุกจิต จิตนอกนี้ทั้งหมดมีวิริยะเจตสิกเกิดร่วมด้วยทั้งสิ้น ฉะนั้นวิริยะเจตสิกจึงเกิดกับจิตทั้งในส่วนที่เป็นกุศลและส่วนที่เป็นอกุศล โลภะเกิดขึ้น เป็นความติดข้องต้องการอยากได้ก็มีวิริยะเจตสิกเกิดร่วมด้วย โทสะเจตสิกเกิดขึ้นเป็นความไม่พอใจ เป็นความขุ่นเคืองในอารมณ์ที่ปรากฏก็มีวิริยะเจตสิกเกิดร่วมด้วย โมหะเจตสิกเกิดขึ้นร่วมกับโลภะก็ดีโทสะก็ดีก็มีวิริยะเจตสิกเกิดร่วมด้วย แม้ความเกียจคร้านที่ท่านเรียกว่าโกสัชชะที่แปลว่านอนจม ก็มีวิริยะเจตสิกเกิดร่วมด้วย ได้แก่มีความเพียรหรือความกล้าในความเกียจคร้าน คือมีความเพียรหรือความกล้าในการที่จะเกียจคร้านหรือนอนจมอยู่ต่อไป หรือมีความเพียรที่จะย่อหย่อน มีความเพียรที่จะขลาดมีความเพียรที่จะไม่กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ส่วนความเพียรหรือความกล้าในการเจริญกุศลนั้นเป็นความพอใจในกุศล ในการที่จะเริ่มในการบำเพ็ญกุศล ที่เรียกว่าปารภความเพียรหรือเริ่มความเพียร มีความเพียรที่จะก้าวหน้าหรือดำเนินการต่อไป เรียกอย่างหนึ่งว่ากุศลฉันทะคือความพอใจหรือความเพียรในการอบรมเจริญกุศล ซึ่งเป็นไปใน ทานก็ดี ในศีลก็ดีในการอบรมเจริญภาวนาก็ดี ความเพียรเป็นกิจของวิริยะเจตสิกที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำจิตของตนทั้งในส่วนที่เป็นอกุศล และในส่วนที่เป็นกุศล ถ้ามีความเข้าใจว่า เรามีความเพียรในการอบรมเจริญกุศลทั้งในขั้นทานก็ดีในการรักษาศีลก็ดี ในการอบรมเจริญปัญญาที่เรียกว่าอบรมภาวนาก็ดี ถ้ายังเป็นไปด้วยความเป็นเราอยู่ ก็ยังไม่ใช่ความเพียรที่ประกอบไปด้วยปัญญา ยังเป็นความเพียรที่ยังไม่ประกอบไปด้วยความเข้าใจถูกความเห็นถูก ยังยึดมั่นถือมั่นในความเป็นเรา ยังเป็นการสะสมในการยึดมั่นถือมั่นอยู่ ซึ่งเป็นกุศลที่ไม่ประกอบไปด้วยปัญญา ยังตกอยู่ภายใต้อำนาจของอวิชชา ตัณหาอุปาทานและกรรม ซึ่งเป็นเหตุจะต้องทำให้เวียนเกิดเวียนตายอยู่ในวัฏฏะไม่มีที่สิ้นสุด การอบรมเจริญกุศลที่ไม่ประกอบด้วยปัญญานั้นจึงไม่ชื่อว่าเป็นวิริยบารมี คือยังไม่เป็นความเพียรที่ทำให้ถึงฝั่งในการดับกิเลส ฝั่งในที่นี้หมายถึงการบรรลุพระนิพพาน ได้แก่การดับกิเลสโดยไม่เหลือได้แก่การดับเชื้อของการเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะคือดับอวิชชาอันเป็นต้นตอแห่งกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้ การเจริญกุศลที่ไม่ประกอบไปด้วยปัญญา การเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยการยึดมั่นถือมั่นด้วยความเป็นเรา เป็นเหตุให้วนเวียนในการเกิดและการตายไม่ถึงฝั่งแห่งการดับกิเลสคือไม่ถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน แต่การอบรมเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญานั้นเป็นเหตุทำให้ถึงฝั่งแห่งการดับกิเลสคือถึงฝั่งแห่งพระนิพพานได้จึงจัดว่าเป็นวิริยบารมี วิริยบารมีนั้นเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นสัมมาวายามะคือความเพียรที่ประกอบไปด้วยปัญญา เข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าวิริยะเกิดขึ้นมีความอุตสาหะมีความกล้าในการอบรมเจริญกุศลมีประการต่างๆเป็นกิจของวิริยะที่เกิดขึ้นและทำกิจในส่วนที่เป็นกุศล ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนในการกระทำในความเพียรในความกล้านั้นเลย แม้วิริยะเกิดขึ้นกระทำกิจในส่วนที่เป็นกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อเกิดขึ้นต่อเนื่องบ่อยๆก็เป็นกิจของวิริยะบารมีที่ทำกิจของวิริยะบารมีในการอบรมเจริญส่วนที่เป็นกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา ที่ทำให้ถึงฝั่งแห่งการดับกิเลสทั้งปวงได้ สัมมาวายามะความเพียรชอบที่ประกอบด้วยปัญญานั้น ได้แก่เพียรระวังบาปอกุศลไม่ให้เกิดขึ้นที่เรียกว่าสังวรปทานะ เพียรในการละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดไป ที่เรียกว่าปหานปทานะ เพียรในการอบรมเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาให้เกิดขึ้นที่เรียกว่าภาวนาปทานะ เพียรรักษากุศลที่ประกอบด้วยปัญญาที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้หมดไปให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ที่เรียกว่าอนุรักขณาปทานะ สัมมาวายามะความเพียรชอบคือความเพียรที่ประกอบไปด้วยปัญญานี้ จัดเป็นวิริยบารมี เป็นเหตุทำให้ถึงฝั่งแห่งการดับกิเลสได้ วิริยบารมีนี้จัดเป็น3ระดับด้วยกันคือ เป็นบารมีในเบื้องต้นเรียกว่าวิริยบารมี เป็นความกล้าหรือเป็นความเพียรที่ตัดความห่วงใยในคนที่รักในสิ่งที่รักคือทรัพย์สินของตน สามารถเพียรหรือกล้าในการที่จะสละแบ่งปันในสิ่งเหล่านั้นได้ ในขั้นของอุปบารมี เป็นความเพียรหรือความกล้าในการตัดความห่วงใยในอวัยวะร่างกายของตนได้ ในขั้นของปรมัตถบารมีคือในขั้นบำเพ็ญความเพียรอย่างยอดเยี่ยมนั้น ได้แก่ความเพียรหรือความกล้าในการตัดความห่วงใยในชีวิตของตนได้ วิริยะบารมีใน3ระดับนี้ พระโพธิสัตว์ได้ทรงบำเพ็ญเป็นระยะเวลาอันยาวนานเพื่อผลอันเลิศคือการบรรลุโพธิญาณ ตรัสรู้ธรรมถึงความเป็นพระพุทธเจ้า และวิริยะบารมีสำหรับพระสาวกนั้น ก็เพื่อผลอันเลิศในพระพุทธศาสนาคือบรรลุความเป็นพระอรหันต์ แต่การที่จะบรรลุผลอันเลิศตามที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นย่อมไม่มีแก่ผู้ที่เกียจคร้าน ย่อมมีเพราะบารมีคือความเพียรหรือความกล้าในการอบรมเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา ที่เรียกว่าความเพียรหรือความกล้าที่เป็นวิริยะบารมี ในการอบรมเจริญกุศลบารมีทั้ง10ประการให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์จนถึงที่สุด วิริยบารมีที่ทำให้ถึงที่สุดของพระโพธิสัตว์ก็คือ บรรลุ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือระลึกชาติหนหลังได้ จุตุปาตญาณรู้การเกิดและการตายของสัตว์ทั้งหลาย และอาสวัคยญาณ คือปัญญาเป็นเครื่องขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้ถึงความตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าผู้ประกอบไปด้วยความเป็นพระอรหันต์คือผู้ที่ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง วิชาจรณสัมปันโนผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะสุขโตผู้เสด็จไปดีแล้วโลกวิทูผู้รู้แจ้งโลกทั้งสาม ได้แก่สังขารโลกโลกคือสังขารสัตวโลกโลกคือหมู่สัตว์ โอกาสโลกโลกคือแผ่นดิน และมนุษยโลกเทวโลกพรหมโลก อนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษอย่างยอดเยี่ยม สัทธาเทวมนุสสานัง ทรงเป็นพระศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานภควาเป็นผู้มีโชคเป็นผู้จำแนกธรรม และผลเลิศของการบำเพ็ญวิริยบารมีของพระสาวกทั้งหลายของพระพุทธเจ้าก็คือ การบรรลุความเป็นพระอรหันต์ เป็นการทำลายการเกิดแก่เจ็บตายเป็นการทำลาย อวิชชาตัณหาอุปทานและกรรมให้หมดสิ้นไป ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะอีกต่อไป ส่วนในอรรถกถาท่านมีข้อความแสดงเกี่ยวกับวิริยบารมีไว้อย่างไรบ้างครับ
ข้อความในอรรถกถา ขุททกนิกายจริยาปิฎก สโมทานกกถา ปกิณกกถามีว่า อันหนึ่ง กรรมอันเป็นโลกิยะ แม้ปรากฏอยู่ ก็ไม่สามารถบรรลุได้ด้วยความเพียรชั้นต่ำ ผู้ปรารภความเพียรไม่คำนึงถึงความลำบาก จะบรรลุได้ไม่ยากเลย จริงอยู่ ผู้มีความเพียรต่ำ ไม่สามารถจะปรารภว่า เราจะยังสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากห่วงใหญ่คือสงสาร ผู้มีความเพียรปานกลาง ปรารภแล้วย่อมถึงที่สุดในระหว่าง ส่วนผู้มีความเพียรอุกฤษ ไม่เพ่งถึงความสุขของสัตว์ ย่อมบรรลุบารมีที่ปรารภไว้ เพราะเหตุนั้น พึงพิจารณาถึงวิริยะสมบัติ อีกอย่างหนึ่ง พึงพิจารณาถึงคุณของความเพียร โดยนัยยะมีอาทิอย่างนี้ว่า การปรารภเพื่อถอนจากเปลือกตม คือสงสารของตนของบุคคลใด การถึงที่สุดแห่งความปรารถนาในความเป็นผู้มีความเพียรย่อหย่อน แม้ของบุคคลนั้นไม่สามารถให้เกิดขึ้นได้ ไม่ต้องพูดถึงการสร้างอภินิหารเพื่อถอนโลกพร้อมกับเทวโลกกันละ เพราะหมู่แห่งกิเลสเป็นเครื่องประทุษร้ายมีราคะเป็นต้น ห้ามได้ยาก ดุจคชสารตกมัน เพราะการสมาทานกรรมอันมีกิเลสเป็นเครื่องประทุษร้ายนั้นเป็นเหตุ เช่นกับเพชฌฆาตเงื้อดาบ เพราะทุคติอันเป็นนิมิตแห่งกรรมนั้นเปิดอยู่ตลอดกาล เพราะมิตรชั่วชักชวนในกรรมนั้นได้เตรียมไว้แล้วทุกเมื่อ และเพราะทำตามโอวาทของมิตรชั่วนั้น ในความมีสติของความเป็นปุถุชนคนพาล จึงควรออกจากสังสารทุกข์เองได้ เพราะเหตุนั้น มิจฉาวิตกย่อมอยู่ไกลด้วยอานุภาพของความเพียร และหากว่าสามารถบรรลุสัมโพธิญาณได้ด้วยความเพียรอาศัยตน อะไรเล่าจะทำได้ยากในข้อนี้